เกมนัดแรกมา เปิดสนามก่อนเลย วันศุกร์ตี2เกมนัดที่ 2 มาเล่นเป็นคู่สุดท้าย วันจันทร์ตี2เอาจริงๆ อยากได้prime time ไม่ใช่ยามไทม์บ้างนะคะทุกคน เกมคืนนี้ลิเวอร์พูลค่ะ บุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์คใครเขียนบทเอ่ย มาเจอกันในช่วงเวลาที่มันช่างคุกรุ่นเหลือเกิน และเชื่อว่าเกมนี้มีความหมายมากกว่าแต้มที่เกิดขึ้นในสนามอย่างแน่นอนนะคะหยิบมาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมสำหรับพรีวิวในวันนี้ค่ะ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่มีอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นเกมที่ 4 แล้วอันนี้นับรวมทุกรายการเลยนะคะ แล้วก็โจวิลล็อกที่มีอาการเจ็บน่อง เพราะฉะนั้นแนวรุกก็ต้องฝากความหวังไว้ที่แอนโทนีกอร์ดอน เดิมทีพี่เป็นปีกถูกดันมาเป็นหน้าเป้า แล้วก็ผลงานถือว่ายังไม่ได้เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นะคะ ประสานงานร่วมกับฮาวิบาสแล้วก็อีลังกาก็ต้องฝากความหวังไว้ก่อน โดยมีแรมซี่เป็นตัวสอดแทรกนะคะ ส่วน liverpool เนี่ยมีวิกฤตแบ็คขวาเกิดขึ้น ไม่มีเชอร์มี่ฟริมปงเจ็บ hamstring ค่ะ กลับมาอีกทีนึงก็คือหลังเบรกปฏิทินฟีฟ่าเดย์เลยนะคะ คอนอร์แบรดลีย์เจ็บกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะฟิตได้เล่นใน 90 นาทีเลยหรือเปล่า ส่วนโจโกเมสค่ะ สถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บที่ซ้ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เซฟานไบเซติดที่เจ็บ hamstring แต่ข่าวดีคือเรอันกาเฟนแบชเนี่ยพ้นโทษแบนพร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมแดนกลางแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนก็บอกว่าเออ ไม่ต้องลุ้นหลังหรอกลุ้นกราฟกลับมาดีกว่ากราฟกลับมาน่าจะช่วยให้สมดุลทีมดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น line up คาดการณ์ในนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-3-3 ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปค่ะ แบ็คขวาคิเรนทริปเปียร์นะคะ คู่กลางก็จะเป็นฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์น ส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นลิฟราเมนโตค่ะ กลางค่ะบรูโน่กิเมไรซานโดรโตนาลีนะคะเชลลิงตัน ส่วน 3 ประสานแดนหน้าก็จะเป็นแอนโทนีอิลังกานะคะ รวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนและฮาวิบานส์ค่ะ ขณะที่ลิเวอร์พูล 4-2-3-1 นะคะ ตามสไตล์ที่เราจะเห็นแท็กติกหลักของอาร์เนอร์ในซีซั่นนี้ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ค่ะ แบ็คขวาเนี่ยเสียงแตกมากเท่าที่ไปหามา บางสื่อก็บอกว่าเอนโด บางเจ้าก็บอกว่าโจนส์ บางเจ้าก็บอกว่าโซโบสไลแต่เอาค่าเฉลี่ยเลยนะ ส่วนใหญ่เขาให้โดมินิกโซโบสไลค่ะ เพราะเขาเชื่อกันว่าการที่ไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นโอกาสดีมากที่ลิเวอร์พูลน่าจะได้ขึ้นเกมบุกมากขึ้น แต่นี้พูดตรงๆ ไม่ควรประมาทเลยเพราะว่าตัวรุกนิวคาสเซิลล้วนแล้วแต่มีความเร็วทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครจำกันได้เนี่ยคือภาพตอนคาราบาวคัพเนี่ยมันน่าจะย้อนมา น่าจะเห็นฤทธิ์เดชของนิวคาสเซิลได้เป็นอย่างดี คู่เซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟานไดค่ะ แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสกลางกราฟกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแม็กอลิสเตอร์นะคะ ส่วนที่เหลือค่ะก็จะเป็นฟอรินเวียสโมเมดซาร่าโคดี้กาโปและอูโกเอกิติเก้ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจ head to head ที่นำมาฝากกันก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้นิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก 17 นัดติดแล้วนะคะ ชนะ 12 เสมอ 5 อันนี้นับตั้งแต่ปี 2015 เลย แล้ว 6 ฤดูกาลหลังเวลาที่ลิเวอร์พูลมาเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 5 เสมอ 1 เสียแค่ 2 ประตูเท่านั้น แล้วก็นัดล่าสุดฤดูกาลก่อนเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลชนะ 2 ประตูต่อ 0 นะคะ มีประตูจากโดมินิกโซโบสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ค่ะ ยิงติดต่อกันในลีกมา 35 เกมติดแล้วกำลังลุ้นทำสถิติใหม่ในการยิงประตูเป็นเกมที่ 36 ฟอร์ม liverpool เนี่ยโอเคเราเห็นแล้วว่าเปิดฤดูกาลด้วยการถล่มบอลมา4-2 ก็คือแก๊ง 4 ประสานของเราเนี่ยก็คือยิงได้หมดเลยนะเอกิติเกกักโปเคียซาซาร่านะคะก็เห็นถึงความหลากหลายในเกมรุกแต่แนวรับเนี่ยคือการเสีย 2 ประตูจากจังหวะสวนกลับส่วนนิวคาสเซิลเกมล่าสุดเสมอแอสตันวิลล่า0-0 ค่ะครองเกมรุกได้มากแต่การไม่มีอีซักเนี่ยแหละมันคือปัญหาเพราะอะไรข้อมูลนี้เอามาจากออปตานะคะคือแอนโทนีกอร์ดอนที่ถูกไปเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าเกมกับวิลล่าเนี่ยปรากฏว่าเป็นเกมที่เขาได้โอกาสในการยิงมากที่สุดในชีวิตการเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยก็คือ 7 ครั้งค่ะยิงด้วยเท้าขวาไป 6 ครั้งมงไป 1 ครั้งนะคะไม่มีจากเท้าซ้ายเลยโอเคมีหลายจังหวะในการยิงมีโอกาสแต่มันไม่เฉียบคมมากพอมันกำลังสะท้อนให้เห็นว่านิวคาสเซิลกำลังขาดความคมในการจบสกอร์แล้วถ้ากอร์ดอนยังถูกใช้งานเป็นหน้าเป้าโดยที่ไม่ได้มีการสนับสนุนแบบนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่ายิงเยอะแต่ไม่เข้ามันอาจจะยังคงเป็นปัญหาที่ติดตัวกับนิวคาสเซิลต่อไปและอาจจะซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลค่ะแต่ถามว่าเกมเนี้ยยุ้ยว่าส่วนตัวมันมีพลังแฝงเพราะอะไรแรงกดดันจากแฟนบอลท่ามกลางกระแสข่าวของอีซักโอ้มันทำให้บรรยากาศยุ้ยมันต้องคุกรุ่นเป็นพิเศษค่ะบรรยากาศในบ้านอุ้ยมันจะกลายเป็นเหมือนอารมณ์แบบเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ย่อมๆมาแรงแค้นมันน่าจะขนาดนั้นได้เลยนะอันนี้มุมยุ้ยและแรงจูงใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมลีกเท่านั้นมันคือโอกาสยุ้ยว่าเอ็ดดี้ฮาวน่าจะต้อง motivation นักเตะในห้องแต่งตัวกันแบบเต็มที่และพวกเขาได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อทำให้พวกเขาเห็นว่าเฮ้ยพวกคุณสู้กันได้นะแม้ว่าคุณจะไม่มีซูเปอร์สตาร์ตัวหลักของทีมอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักและทางจิตวิทยาสำหรับนักเตะนิวคาสเซิลมันคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีที่อาจจะมีความหมายมากกว่าคะแนนด้วยซ้ำไปค่ะอันนี้ในมุมของยุ้ยนะมันจะกลายเป็นแรงกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นพิเศษเลยส่วนลิเวอร์พูลนั้นนะคะก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะสถิติของซาลาห์เวลาเจอนิวคาสเซิลค่อนข้างดีเป็นพิเศษเลยนะคะ12 นัดทำไป 10 ประตูกับ 8 แอสซิสต์มีส่วนร่วมทั้งหมดก็คือ18 ประตูด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยในการมีส่วนร่วม 1.5 ประตูต่อเกมนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งในระดับท็อป 6 ค่ะที่สำคัญซาร่าแอสซิสต์ได้ 6 เกมติดในการเจอกับนิวคาสเซิลนี่เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะที่ทำแอสซิสต์ใส่ทีมเดียวกันติดต่อกันได้ยาวขนาดนี้นะคะเป็นคู่ปรับเบอร์หนึ่งของเอ็ดดี้ฮาวค่ะเอ็ดดี้ฮาวน่าจะกำชับให้ลูกทีมประกบซาร่าเป็นพิเศษค่ะเราเห็นแล้วเขาทำได้สำเร็จตอนคาราบาวคัพนะคะตั้งแต่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมในปี 2021 เนี่ยซาร่ามีส่วนร่วม 21 ประตูจาก 14 เกมที่เจอกันยิง 13 แล้วก็แอสซิสต์ไป 8 ส่วนปี 2024 ถึง 2025 เนี่ยซาร่าก็มีบทอีกเพราะอะไรนัดแรกที่แอนฟิลด์แอสซิสต์ในเกมที่ชนะ 2-0 และนัดที่เซนต์เจมส์พาร์คก็แอสซิสต์ในเกมที่เสมอไป 3-3 อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้น่าสนใจนะคะ โอกาสยิงต่อเกมถือว่าสำหรับซาร่าเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยเวลาเจอทีมอื่น และซาร่านั้นเนี่ยไม่ได้แค่เฉพาะยิงได้ แต่เขายังเป็นตัวสร้างโอกาสลากตัดเข้ากลางแล้วแทงทะลุให้เพื่อนแล้ว หลายครั้งเนี่ยเป็นตัวเปิดเกมรุกทำให้นิวคาสเซิลเสียสมดุล และการดวลเนี่ยนะคะน่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่าจุดอ่อนนิวคาสเซิลนี่ตัวเลขข้อมูลมานะ บอกว่า จุดอ่อนเนี่ยคือแบ็กซ้ายนะคะคือก่อนหน้านั้นโอเคจะเป็นแมตต์ทาร์เก็ตปัจจุบันก็เป็นลิฟราเมนโตหรือว่าแดนเบิร์นเนี่ยแล้วซาร่ามักจะใช้ speed ในการเลี้ยงเจาะด้านนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ซาร่ายิงแล้วจ่ายได้ในทุกเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลจะต้อง drop ต่ำเพื่อเปิดพื้นที่ให้กองกลางลิเวอร์พูลเล่นกันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นการจับคู่กับฟูลแบ็กฝั่งขวาโอเค ตอนนี้น่าจะต้องเป็นโซโบสไลถ้าเกิดดูจากแท็กติกที่สื่อเขาคาดการณ์กันนะ ก็ไม่น่าแปลกใจถ้าออกมาในลักษณะแบบนี้โซโบจะได้รับโอกาสก่อนเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับซาร่ามากขึ้น เพราะซาร่าไม่ใช่แค่ตัวแสบ แต่อาจจะเป็นฝันร้ายของนิวคาสเซิลก็ว่าได้ คือมันมีโอกาสค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเกมนัดนี้มันมีความหมายมากกว่าแต้มที่เกิดขึ้น มันเป็นศักดิ์ศรี มันเป็นศรัทธาของแฟนบอล ถึงแม้ว่า Opta Super Computer เนี่ยเขาจะให้มานะ เขาจำลองมา 10,000 ครั้งเนี่ยให้ลิเวอร์พูลชนะ 44.1% นิวคาสเซิลชนะ 31.5% และเสมอ 24.4%ต่อให้ลิเวอร์พูลเกมรุกดีแค่ไหน แต่บรรยากาศมันคือเซนต์เจมส์พาร์คว่าลิเวอร์พูลน่าจะเกือบตาย แต่ยังได้แต้มในการออกมาจากเซนต์เจมส์พาร์คค่ะ ส่วนตัวยุ้ยเนี่ยมองด้วยความที่ไม่มีอิซักเนาะคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ แต่เชื่อว่าด้วยความที่มีแรงแฝงเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะชนะด้วยสกอร์ที่หลายคนคิดว่าน่าจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี่ยยุ้ยอาจจะให้ 1-0 หรือ 2-1 นะประมาณนี้ ทุกคนคิดยังไง และคิดว่าบรรยากาศคืนนี้ที่เซนต์เจมส์พาร์คจะครุกรุ่นแค่ไหน และอาร์เนอร์จะเลือกใครในตำแหน่งแบ็คขวา เรามาพิมพ์คุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ